สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องวี
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณนุ่มนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก เรื่องของการหยิบจับ นี่น้องวีมาดูนะ ดูที่นี่ มือเรามาร้องเพลง นิ้วโป้งอยู่ไหน เพื่อทำความรู้จักนิ้วแต่ละนิ้วของมือเรากันดีกว่าค่ะนิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดีนิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดีนิ้วกลางอยู่ไหน นิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดีนิ้วนางอยู่ไหน นิ้วนางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดี นิ้วก้อยอยู่ไหน นิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลา สวัสดีเก่งมากครับต่อไปคุณนุ่มจะสาธิตให้ดูนะว่าน้องวีต้องฝึกทักษะอะไรบ้างทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กวันนี้เป็นการฝึกหยิบจับของชิ้นเล็กแยกตามสีนะคะ เราจะเรียนโดยระบบกล่องงาน มี3กล่องงานกล่องงานที่1เป็นการหยิบหลอดกระดาษชิ้นเล็ก ใส่กล่องแยกตามสีนะลูกกล่องงานที่2เป็นการหยิบลูกปัดสีต่างๆ ใส่กล่องแยกตามสี และกล่องงานที่3หยิบกระดุมสีต่างๆ ใส่กล่องแยกตามสีนะลูกเรามาดูกัน และเมื่อน้องวีทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว เราก็จะมาดึงภาพกิจกรรม ที่เราทำเสร็จทำสำเร็จแล้วนะคะลูก มาแปะในฝั่งที่เราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วกล่องงานที่1ก็เสร็จแล้วเมื่อทำกล่องงานที่2เสร็จก็ดึงมาแปะไว้ฝั่งที่ทำเสร็จแล้วนะลูก แล้วก็กล่องงานที่3ก็ดึงมาแปะในฝั่งที่เราทำเสร็จแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวคุณลูกสาธิตให้ดูก่อนหนึ่งรอบไว้ให้น้องวีทำตามนะคะ เริ่มจาก กล่องงานที่หนึ่ง เปิดกล่องออกมาหยิบ แยกตามสีคุณนุ่มก็จะดูแล้วนะ นุ่มจะดูกล่องนี้สีเขียว นี่หยิบหลอดสีเขียวใส่ลงไป กล่องนี้สีชมพู หยิบหลอดสีชมพูใส่ลงไป กล่องนี้สี
ฟัง
ฟ้าเป็นหลอดสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงิน
ลูก เออ
นี่คุณนุ่มก็จะหยิบใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็สีแดง
สีแดง
และตามด้วยสีเหลือง
สีเหลือง
ครับ ก็เป็นครบ ทั้ง5สีแล้วเมื่อเสร็จสิ้นแล้วเมื่อคุณนุ่มทำสำเร็จแล้วคุณนุ่มจะเอากล่องงานที่1ใส่ลงไปในกล่องที่ทำงานเสร็จสำเร็จแล้วนะคะ และหลังจากนั้นก็จะมาดึงภาพ กล่องงานที่1มาแปะในฝั่งที่ทำงานสำเร็จแล้วไว้ตรงนี้ค่ะ โอเคนะคะน้องวีเข้าใจเนาะมา ต่อไป ในส่วนของการที่จะวัดประเมินผลคุณนุ่มก็จะสังเกต พฤติกรรมของน้องวีนะคะลูกว่าสามารถทำได้ไหมก็จะดูว่าน้องวีบอกชื่อนิ้ว ต่างๆที่ใช้หยิบได้ไหมนะคะ แล้วก็สังเกตการใช้นิ้วหัวแม่มือนิ้วชี้นิ้วกลางในการหยิบของชิ้นเล็กว่าน้องวีสามารถทำได้ไหมแล้วก็การนำของชิ้นเล็กไปวางในกล่องน้องวีวางได้หรือเปล่า แล้วก็น้องวีสามารถทำได้สำเร็จทั้ง5สีเลยไหมแล้วก็ ดูที่ว่าน้องวีสามารถดึงภาพมาแปะไว้ในฝั่งที่เสร็จกิจกรรมแล้วได้หรือเปล่านะคะ ก็จะจับเวลาอยู่ที่5นาทีต่อกล่องงานนะลูก
จับไว้เด้อลูกเด้อ
อ้าว เรามาเริ่มกันเลย เริ่มกันที่กล่องงานที่1เลยค่ะ
หยิบครับ หยิบหยิบ
น้องวีหยิบเลยลูก
หยิบสี สีเขียว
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 จับเวลา
หยิบ หยิบออกมาเร็ว หยิบ
นี่ไง รางวัลสำหรับคนเก
ห่ยิบมาเร็วลูก
ง เป็นรถของเล่น1คันสำหรับกล่องงานที่1นะคะ
หยิบหยิบด้วยหยิบด้วยหยิบด้วย
หยิบ เอาสีไหนก่อนก็ได้ลูกเอาใส่กล่องแล้วก็แยกตามสีนะลูกนะ
ไปเลยู
สีชมพ ใส่ลงไปเลย
อ้าว ยื่นมือไป
ต่อไป หยิบใส่หยิบลูกหยิบ
เดี๋ยวเด้
หยิบ
ใส่กล่องใส่กล่องเร็ว
ยื่นมือไปลูกยื่นมือไป
ยื่นมือยื่นมือ
เล็งดีๆเล็งดีๆ
วางวางวางเลย
เย้ เก่งมากครับสีต่อไป ที่ไหนก็ได้ลูก
สีแดงก่อนก็ได้อ่ะ ใส่ยังลูก ใส่ เอาวาง เอายื่นมือไป ยื่นมือไปลูกยื่นมือไป
ไปถึงสี โอเค ต่อไปค่ะ
เอาหยิบ ไม่ได้ หยิบแน่นๆจับแน่นๆ จับแน่นๆจับแน่นๆ
นี่ลูก กำไว้แน่นๆนะ หยิบใหม่อีกครั้งหนึ่งหยิบใหม่อีกครั้งหนึ่ง
หยิบ
หยิบใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ้าวหลอดหลากสีตรงนี้ใส่ในกล่องสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเร็วสีน้ำเงินยื่นไป
ใส่ลงไปลูกตรงนี้ตรงนี้
ยื่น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 มือไปยื่นมือไป
ครับ ต่อไป เหลือสองสีแล้วลูก สีแดงสีแดงได้ไหม ใส่ลงไปในกล่องสีแดงนี้ครับตรงนี้
สีแดงยื่นไปยื่นไป
โอ้เก่งมากครับสุดท้ายแล
สุด้ท้ายสุดท้าย
ว สีเขียว ใส่มากล่องแรกเลยลูกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เขียวสีเขียวอุ๊ย
นี่ครับสีเขียวอยู่นี่ครับ
สีเขียวสีเขียว เอายื่นไปยื่นไปยื่นไปยื่นมือไป
โอ้โอเค เก่งมากครับกล่องงานที่หนึ่งเสร็จสิ้นแล้ว น้องวีเอา
จับ อัพ
กล่องงานไปใส่ไว้ที่กล่องที่ทำงานเสร็จสำเร็จแล้วนะลูก โอ้ ลงแล้ว เดี๋ยวให้คุณยายเก็บให้นะครับไม่เป็นไรลูก
อ่า
ถือด้วยตัวเอง ใส่ลงไปกล่องงานที่ทำเสร็จสิ้นแล้ว
อ่า
ทำจะสำเร็จแล้วนะครับ
ใส่เอาวาง วางเลยวางเลย
วางลงไปเลยลูกอ้าวมาขั้นตอนต่อไป
วาง
เรามาดึงภาพที่เราทำสำเร็จแล้วมาไว้ฝั่งที่เราทำงานสำเร็จแล้วนะครับ มาเลยเอาน้องว
ดึงเร็วีดึง
ดึง อ้าวแปะลงไปในฝั่งที่เราทำงานสำเร็จแล้วลูก เอ้เก่งมากครับ น้องวีทำได้ด้วยตัวเอง เอ๊ปรบมือให้ตัวเองหน่อย และนี่ครับ รางวัลสำหรับคนเก่งทำกล่องงานที่หนึ่งสำเร็จแล้วเรียบร้อย น้องวีรับไปนะครับรถของเล่นหนึ่งคัน รับไป
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
เก่งมาก อ้าว มาดูซิวันนี้ได้กี่คะแนนนะ น้องวีสามารถบอกยกนิ้วตามที่คุณครูกำหนดได้อย่างถูกต้องนะคะ ก็รับไปเลย2คะแนนใช้นิ้วหัวแม่มือนิ้วชี้นิ้วกลางหยิบของชิ้นเล็กได้ก็น้องวีสามารถทำได้ดี และนำของชิ้นเล็กไปวางลงในกล่องได้นะคะ ก็ทำงานที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็สามารถดึงภาพในการทำกิจกรรมทำสำเร็จแล้วก็ไปแปะในฝั่งที่ทำกิจกรรมสำเร็จแล้ว น้องวีสามารถทำได้ด้วยตัวเองค่ะ ในส่วนที่จากที่คุณลุงสังเกตในการทำงานของน้องวีโนก็จะยังมีอุปสรรคในการหยิบอยู่ก็คือ มันจะหล่นระหว่างทางเท่านั้นเองลูก เดี๋ยวเราฝึกต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้การประสานสัมพันธ์ระหว่างตากับมือทำงานร่วมกันได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วก็รวดเร็วมากขึ้นกว่านี้นะคะแล้วก็เอาวันนี้ เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่า เราได้ใช้ทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กอะไรไปบ้าง เรามารู้จักทบทวนนิ้วอีกครั้งหนึ่งนะลูก นิ้วของมือ ด้วยเพลงนิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ นิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ นิ้วกลางอยู่ไหน นิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ นิ้วนางอยู่ไหน นิ้วนางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ นิ้วก้อยอยู่ไหน นิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ เสร็จกิจกรรมวันนี้แล้ว ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณครับลูก
ขอบคุณครับ เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
ปรบมือเลย